สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ น้องสงกรานต์หรือว่าน้องพายุก็นอนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ถ่ายหนัก <laughs> สบายดี <laughs> บ่าวนาเป็นพ่อลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ในมุ้ง ยายศรีมานั่งเบิ่งหลานบาดนี้ น่ะน่ะน่ะ บ่าวนาเข้า
เป็นน้อยเอ้ย
เข้ากำ <laughs> แทนยายศรีเนาะ ยายศรียังเช็ดเนื้อเช็ดตัว เพิ่นว่าบ่ให้อาบน้ำ เพราะว่าย้านแผลอันน่ะพี่น้อง ก็เลยได้เอาน้ำมา น้ำมาให้เช็ดเนื้อเช็ดคิงเนาะ ยายพิงมานั่งพี่ติยายพิง มานั่งพี่ ยายพิงกินส้มพี่น้อง ร้อนขนาด อยู่นาเนาะ ก็บ่มีพัดลม จั่งว่าได้พึ่งให้น้องพายุแนวนี้พี่น้อง ท่านอนหั้นนะ เฮ็ดแผลงอยู่ นมก็บ่อยากดูดนมแม่น่ะ เพราะว่าน้ำนมก็ยังบ่ทันมาเต็มที่เนาะ มาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ยังบ่ทันเต็มร้อย มาดูดสองสามบาทก็เบิด แล้วก็มาอีกดูดสองสามบาทก็เบิด มันบัดดูดบ่ทันใจบัดนี้ ก็ให้ดูดนมแม่แหน่แล้วก็นมอันนี้แหน่พี่น้อง <laughs> น่ารักเหมือนพ่อเลย เออ ท่านอน มื้อวานนี่มาฮอด ได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ พอหดแม่จ่อยแม่เคแล้ว แล้วก็แม่จ่อยก็ทำการอาบน้ำให้เลยพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำอุ่นอาบให้ เกลี้ยงไปลอยอยู่ น้องพายุน่ะ สะดุ้งไวพี่น้องเอ้ย เสียงคนย่างเสียงคนตีงก็สะดุ้ง มุ้งก็ขาด มื้อคืนนี้ยุงกัดบ่คือมดกัด แก้มแดงไปลอยอยู่ข้าง ข้างนี่ <laughs> นอนจักหน่อยตื่นขึ้นมาก็ซอยแล้วบาดนี้ เอี้ยเอี้ย หากบ่ค่อยไห้ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย หากหรือว่าบ่ทันฮอดเดือนฮอดดาวบ่ เลยบ่ทันไห้ให้ฟัง โอ้ยยายศรีกำลังอาบน้ำเลยอ่ะพี่น้อง <laughs> เป็นสภาพในกายบาลเด้อพี่น้องเด้อคนเจ็บคนออกอันออกจากโรงพยาบาลเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดยายศรีความรู้สึก
เจ็บแผล
<laughs>
ไปอาบน้ำน้ำป่าไปลูกไป
อย่าแล่นอย่าแล่นน้องสิสะดุ้งยายพิงโอ้ยนั่งตะหมอบตอบขาตอบแข้งขนาดพี่น้องเอ้ยยายพิงซุปเปอร์สตาร์เนาะอืมเข้ามาในมุ้งต่อยันมดแดงน้อยยันมดแดงน้อยกัดลูกไส้หลาพี่น้อง
โอ้ยอย่าให้กูอย่าหูหาอยู่หากินแล้วกูก็เมื่อยนะกูเมื่อย กูสอนป้ามันนะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้สิเป็นมดแดงน้อยบ่หรือว่า
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดให้มันเฮ็ดของน้องนะ
เป็นน้ำยุงกัด ในเก็บหรือเป็นผื่นโอ้มันร้อนหลายเกินเก่งปุลุย
แล้วก็
มาฮอดขั้นตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ยออกจากมุ้งเนาะ
ใครอยากได้บักม่วง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ใครอยากได้บักม่วง
แกงหน่อไม้
คิม
ไปไปย่างไปคานไปเฮ้ยหันหน้ามาดูหันหน้าพี่เบิ่งตาโลว้าย
มันเย็นกว่าลูกมึงก็จะไปหมุนเบิด
ขาบันกกตองพี่น้อง <laughs> ไปไปคานถือไปหนีไปคานไปหนีไป
มาพี่คิม
ไปไปส่งเงียตัวนี้ไว้มาไป
ส่งกูไปเลยใส่ก่อนมาพี่ลูกมามาไวไว
ไป ไป ไป
โอ้ยเห็ดบาปร้านข่อย
มาไปเออมันสิการมาเนี่ยนะมันสิการมาเนี่ยนะเอาเลยมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
เลย
มาเร็ว
เก็บบาปร้านข่อย
สบายดีไหม
บายดี
ให้น้ำใหม่พี่น้องมาไว้ถ้าร้านหน่อยขั้นมาอยู่นี่
เรื่องแกงละไม่เด้อแซ่บแซ่บ
มาไว้มาไว้
ไปลูกไปไปคิมมาพี่คิม
มาไว้ มาไว้นี่มันมามาซับ
มาพี่ลูกมาไวไว
โอ้ยมาไว้ใหญ่มาสิเป็นทอมเธอวะไปขึ้น
มาพี่มากินข้าวน้ำแม่พี่ลูกมาจักกิโลตอนละไม่ก็ลูก
ยายพิง เฮ็ดจะได้
อืม
ดี
อืม
อ่ะดีก็ดีโอ้ยายแกก็กินข้าวกับแกงน้ำใหม่คือกันพี่น้อง
แกงละไม่
มาเด้อพี่น้องเด้อสุกูสุคน เอ้ยดุมทองแซ่บบ่ดุมเอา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 
ส่งก็บ่ได้ใส่บาท
ไปเลย
มาพี่ลูกมามา
ไปโห
มาถึงมา เอาละแม่พี่มาไว้
ไป
มาสิ
ไป เอาเดี๋ยวไปไปหาน้ำแม่บาด
มันจืด
แซ่บบ่โดม
มากินข้าวได้เฮา เฮาจะมากินข้าวได้เฮา
มาพี่น้องมามามา
ส่งเฮาก็บ่ได้ใส่ได้เฮา
อาหารเด็ดบ้านเฮาคือแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อน
พี่ข้าวพี่ลูก
ในข่าวว่าเห็ดปวกออกกับเห็ดไข่พี่น้องเห็ดซามาปี
เฮ็ดกอ
อืม
บ่ได้ไปหา
แม่มันไปหาหอยบ่ได้กินหาก็บ่ได้ คนมันเรียก
<coughs> ลงไปอยู่ในหวย กินมัมๆลูกเขา
แซ่บบ่โดม
คนมันเหลือเฮ็ด
อาหารหลักบ้านเฮาพี่น้อง คือแกงหน่อไม้
เอาลูกอ่ะ อันนี้อันปลาแดกมันบ่ขม
อาหาร อาหารสุดยอด อาหารชั้นต่ำและชั้นสูง โอ้ยแดดขนาดพี่น้องเอ้ย เหงื่อแม่แม่
มื้อนี้สิเห็นว่ากินกันแค่สามคนบ่
อืมอืม
เขาบ่อยู่
เดินแรงเก่งมาใหม่เนาะ
อืม ตักขึ้นไปดีๆลูก อืม
แกงใส่หมดอื้อ
เรามีเครื่องแกงมาเห็นเสือเสือสู้แล้วก็บ่แซ่บ ยามนี้นะ
มันต้องใส่เห็ดบวกนำพี่น้อง
ใส่เฮ็ดบดแล้วก็ใส่เขียด
แล้วผักกบผักเขียดใจเห็นมันเห็ด
แล้วก็บ่พัก
น้ำยายพิงพี่น้องเอ้ย
บ้านนี่บ่
อืม
แซ่บอยู่ยายพิง
อืม
อาหารหลักเพิ่นคือหน่อไม้พี่น้องของโปรด จำกับเฮากินหมูกระทะของแซ่บ มีทั้งน้ำโค้ก แล้วก็น้ำเปล่า
พี่ลูกพี่
เบิ่ง
พี่อ่ะ มัมมัมจ้ะลูกมัมมัมจ้ะ เผ็ดบ่แม่ เอาสุ
ของหมูเฒ่าเกี่ยวหมากเนาะ หมูเฒ่าเกี่ยวหมากแบบปูนกัดปากอิหยังกัดปากเนี่ย กินบ่เผ็ดก็คือเผ็ด อืมอืมหมอนี่แฮงคัก <coughs> ข้าวติดปาก
ทรงผมยิกแม่ว่าซั่น
<coughs>
กูสิไปหาเงินให้ผู้สาวใส่บ่พี่เอ้ย
ให้มูลโถมันได้ให้เขาใส่ เมื่อวานนี่เพิ่นก็แบ่งเมื่ออยู่ อืมบ่เอาเลยลูกอันนั้นน่ะ ร้อยบ่เอาเลยลูก หืม
มันขายของมันจะเฮ้ย
เลือดน้ำเจ้าเนี่ย
บ่เห็น
มันปิดมันแล้ว
บ่ได้ขายหรอวะ มันพากันนอนในเฮือนน่ะบ่
โดนบ่ได้เลยเนี่ย
มีแต่หลานลูกมีแต่ลูกมีแต่หลานพี่น้องเอ้ย เอ็มเสียงยั่วๆอยู่ บ่หลายแต่ผู้ใหญ่ เด็กน้อยก็หลาย
โอ้ย ห้ามตื่นเลย
<laughs> ตื่นก็ตื่นนั่นแหละ
ยังมาบ่ครบเลย ยังอยู่กรุงเทพอีกสาม
เดี๋ยวลูกก็ลูก ของอยากนะ
โยฮันมาอีกเนาะ โยฮันอีกิก อีดูม
นั่นนี่
อืมปีนี้คือได้ยินข่าวว่าสิมาเฮ็ดนาพี่บ่
บ่จักไอ้บูด
อืม อืมข่าวแล้วเขาจะมาเห็น
บ่จักไอ้บูด
เผื่อใจเฮ็ดในนี้
เครื่องของลุงคนนี้
ไปที่มาเห็นสิ
ก็ลุงเที่ยวหั่นแหละ
ทีนี้
อืมก็เครื่องของเขา มันเจ้าก็เสียแต่ฝ่ายเนี่ยขึ้นไป
อี ทางไปทางนี้
เอ้ย
บ่จ๊ะทางบักซี่พุ่นดิ
ไปปักซี
อืม ยาย ยาย ยายหยังวะ
ไม่ละนะ
อืม แล้วก็สิไปมาเฮ็ดนาพี่
เห็นหน้าพี่เขาก็คือสิบ่มาเห็นดอกอันนี้มันเหม็นหน้าเขา เราอยากติดถึงแล้ว
อืม ย้านเพิ่นซัก อืมยายพี่ของผม อาหารโปรด มักกะทิกับแกงหน่อไม้
อืม
อืม
บัดนี้ก็ เวลาก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวนาก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง
โอ้ยเฮ้ย
ก็สิกินข้าวให้มันเต็มที่ ได้สีก็ได้
ไอ้ที่หาย
บ่าวนาก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันในบทโต๊ะ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันก็บ่เห็นมาจักคน <laughs> บัดนี้ก็สิจวดให้เต็มที่เนาะ น้องเดิมทอง ลาพี่ลาน้องไว้ ลาป้าลาลุงไว้
สบายดีป่าลุง
สบายดี